สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกาย
อยู่ที่ไหนคะ
เรายังอยู่กันที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ที่ SAAI Resort and Residence นะคะ ที่อำเภอบางสะพานน้อยค่ะ
วันนี้เรามีกิจกรรมสนุกสนุกอะคะ
จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมที่แปลกใหม่สำหรับครอบครัวเรามากนะคะนั่นก็คือการเล่น Paddle Board นะคะ
เฮ้ย Paddle Board คืออะไรคะ เหมือน Paddle Pop ป่ะคะ
ไม่ใช่
คืออะไรเกสคืออะไร
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ฮะหนูรู้ไหม
เหมือนเป็นแท่นให้เราแบบคล้ายๆพายเรือแบบนี้แต่ว่าแบบ
แต่ว่าให้ยืนตรง
อันนี้เหรอ Paddle Board นะไม่ใช่เหรอคะอ่ะไปดูกันดีกว่า
ว่า
มันเป็นยังไง
Paddle Board จะเป็นยังไงแล้ว
โอเคอ่ะไปค่ะ
เราใส่ลงไปเลย
โอ้นี่ทะเลบางสะพาน อ๋อเหรอคะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเดินลงไป เพื่อ ที่จะไปเล่นกันนะคะ อ่ะ ไปเลยไปเลยโอ้นี่ค่ะพี่เขาถือมาแล้วนี่ไก่ดูดิ
ว้าว
โอ้ใหญ่ไหม ฮะ
ถ้าจะตาย
<laughs> คิดว่าสู้ไหวไหม
ไม่
ฮะ
ไม่ค่อย
นี่ตรงนี้รูปูเพียบ
เลยอ่ะมันเป็นดาวเป็นดอกจันเลยนะ
เออรูปูเพียบวิ่งไปวิ่งมา อะไรเกสกลัวอะไร
ปลา
มาเหอะเดินมาเหอะปลามันหนีเธอ นี่มาข้ามจุดนี้ดิข้ามตรงแม่น้ำสั้นๆดิแกส เดินมาก่อนเออ ดูยัง คุณนาย
โอ้ยเจ็บ
เจ็บหินเจ็บหิน นี่รูปูเต็มเลย อะไรอะไรอะไร
หนูไม่จับ
อะไรจับ ปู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  ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่รีสอร์ทก็ มาให้กายทดลองคนแรกเลยค่ะ
ไม่ใช่อันนี้เขาจะสอนบกก่อน
ฮะ อ๋อมาเรียนก่อนกายมานี่ มาเรียนก่อนทำไม่เป็นหรอกมานี่มา
วิธีปรับพายถ้าเป็นกรณี เด็ก ที่ว่า ต่ำกว่าตัวพายเราไม่ต้องปรับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือ ให้เทียบกับศีรษะของเราคือแล้วก็ให้เลยไปหนึ่งครึ่ง
อ๋อโอเคอันนี้อ๋อ โอเค ฟังดูง่ายนะ ฟังดูแบบ simple ฮะ
ฟังดูง่ายแต่ฉันจินตนาการแล้วมันไม่ง่ายอ่ะ
ลองดูไม่ลองไม่รู้ตอนนี้ทุกคนพร้อมหรือยังคะ
พร้อมมากแล้ว
พร้อมมากเลยเหรอครับ คิดว่าจะเล่นไปถึงกรุงเทพไหมครับกาย
โอ้ยไม่ได้เมื่อกี้เขาบอกว่า
อะไร
เล่นไปถึงกรุงเทพไม่ได้เมื่อกี้เขาบอก
อ๋อเหรอเอาบางสะพานน้อยแล้วกันอ่ะโอเคไหม
ไปบางเบิด
ไปบางเอิดอ่ะไปเดินตลาดไป
ไปไม่ถึง
ไปพร้อมแล้วลุย ลุยลุย เกต ไปเลยลำนี้หนูผูก safety แล้วหนูก็เอาแน่นๆนะไม่ให้หลุดนะ ไม่หลุดนะ อย่าคิดว่าเป็นสายมือถือนะ ไม่ให้นะไป ไปเลยไปเลยเร็วๆ ส่วนแม่แอนไปนู่นแล้วค่ะ โอ้โห
เปียกหมดแล้วอ่ะ
น้องเกดทำได้แล้วค่ะ โอ้โห <laughs> ไว้ ยืนได้ไหมยืนได้ไหม ไม่ยืน
ขอไปคนเดียวก่อน
กายจะปีนกายบอกขอขึ้นด้วย แม่แอนยังไงคะ แม่แอนลากไปก่อนตรงนี้คือแรงโอ้ยวุ่นวายว่ะเฮ้ยเอาทำไมนั่นกลับฝั่งแล้วล่ะ เกดกลับฝั่งทำไมไปนู่น
ลากให้พ้นแนวขึ้นไปก่อนค่ะคุณแอน
<laughs> เป็นไงกายมันง่ายไหม ใครไม่ตอบ
ดูไปดูมายากนะเนี่ย
เร็ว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 มาสู้สู้ เที่ยวนี้บอร์ดก็จะหักก็เท้านี้แหละ เอ้ยไม่ยากไม่ยากไม่ยากขึ้นได้แล้วเร็ว หันมาเร็ว หันมาหันมา กายแป๊บหนึ่งกายแป๊บหนึ่ง ได้ได้ได้ขึ้นไปแล้ว ยืนทีละคนยืนทีละคน มาเอา เดี๋ยวก่อนพายดิพายเอา เอา เฮ้ยมันไม่ง่ายว่ะมันไม่ง่ายนะ
สองคนไม่ไหวต้องคนเดียว
กายก็อยากเล่นเห็นป่ะล่ะให้กายเล่นก่อนนะให้กายเล่นก่อนนะ ไปโอเคไม่ยืนเหรอลูก ฮะ ยืนไม่ได้ค่ะโอ้ได้แล้วดิ พายไปพายไป พายสลับซ้ายขวา ลำนั้นเป็นไงลำนั้นอ่ะ ลำนั้นอ่ะเมื่อไหร่จะได้ ยืนแล้วยืน พายพายเลยปล่อยพายเลย
ว้า
โอ้ กายเล่นเก่งนะ เรื่องที่กายโอเคนะ
โอ้ย เกดก็ออกมาแล้วนะคะ เป็นไงมั่ง อ่ะยืนดิยืนดิ
โอเคสวยงามมากค่อยๆพายมา
ยืนขาหนึ่งไปข้างหน้าขาหนึ่งถอยหลัง โอเคอ่ะพาย
แอนจะฉายเดี่ยวบ้างแล้วนะคะหลังจากเมื่อกี้มีข้ออ้างคือมีเด็กอยู่ตอนนี้ไม่มีเด็กแล้ว แม่แอนจะโชว์นะคะ เรือเล็กไม่ควรพายออกฝั่งนะจริงๆแล้ว แต่พอดีเราใจใหญ่พออะ ใจใหญ่ไม่พอตูดยังใหญ่ด้วยค่ะเอาไป เฮ้ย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 ท่าดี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 ใช้ได้โอ้ เอาไว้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 เสียงไม่ช่วยอะไรนะคะเกณฑ์พายดิลูก เอา มันยังไงวะแม่ลูกคู่นี้พายไปสิพายเยอะๆพายเยอะๆพายเหมือนแคนูอ่ะ ตอนนี้นะมาออกทะเลทั้งคู่แล้วฮะสองสาวฮะก่อนจะมาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยไปแจวเรือมาก่อนจริงๆแล้วอ่ะ เอาแพ้เร็วๆหน่อยเอาเกสไม่ยืนเลยเหรอลูกมาม่าทำได้แล้วอ่ะ พวกเนี้ย ไม่ได้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ล้มยังไงให้สวยจะโชว์ให้ดู
<laughs> นี่นะคะสองลำเราจะดูลำไกลๆนู้นนี่คือผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรอกเขาเล่นมาเยอะแล้วลองดูป๊าป๊าเฮ้ยป๊าป๊าทำไมจมแบบนั้นเอาเขาบอกว่าให้ตั้งหัวเรือให้มุ่งออกทะเลก่อนโอ้ยดูดิทำไมเขาดูง่ายจังอะ ทำไมเขาดูง่ายจัง เป็นไง ป๊าไปไหนแล้ววะ ป๊าป๊า
สงสัยป๊าป๊าจะไม่ work ว่ะ ให้กายดีกว่า
ให้กายลองดู
เป็นอะไร
เปล่าหนูมาเจาะเพราะเมื่อกี้หนูโดนคลื่นมันดูดไป
มาเนี่ย ขึ้นมาแล้วขึ้นไปพาย
จะไปนะ
เข็มไง
<laughs> ยากมากอ่ะ
ไม่ง่ายนะ
วันนี้เขาบอกว่าคลื่นเล่นยากค่ะ คือคลื่นมันมาเรื่อยๆอ่ะ
อ้าวพายไปเลย พายไปเลย
จะพายไปฝั่งนู้นไง
พายไปเถอะป๊าป๊าเกาะอยู่
ยืน กายจับพายไม่ถนัด
ไอ้นี่ต้องช่วยประคองอ่ะ โอ้โหกายนะเก่งมากเลยอ่ะกายนี่ เฮ้ย นี่อะไร
ป๊าป๊าทำอะไรกาย
กายขออีกทีหนึ่ง
คราวนี้สองคนบ้างเผื่อจะ
โอ้ยสองคน
โอ้ยคนเดียวยังไม่อยู่เลย
คนเดียวไม่ไหวสองคนไม่ไหวหรอก
อาจจะได้
อาจจะได้
เป็นไงป๊าป๊าบอกความรู้สึก
คือมันไม่ง่ายค่ะคือเขาบอกว่าวันนี้มันเล่นไม่ง่ายด้วย
<laughs> ใช่
ทีนี้เราเพิ่งเล่นครั้งแรกมันยิ่งไม่ง่ายเข้าไปใหญ่
กายเอาอีกไหมเร็วๆป๊าป๊าให้กายถือเอ้า
เอาลงมาทำไมอะ
หนูจะช่วยผลักไอ้นี่ไง
ผลักไปทำไมอะไม่ไหวละ
เอาไงดี
ไม่รอดค่ะ
ไม่น่ารอดนะ
ใช่
ป๊าเดี๋ยวหนูผลักให้
ก็เอางี้ดีกว่าใครอยากมาลองก็ลองมาลองกัน
ป๊าป๊าลองใหม่อีกทีดิเร็ว
ป๊าตัว
ไม่เอาเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยได้ป่ะ
ขอหนู balance ตัวป๊าอยู่เนี่ย
ไม่มีล้มหรอกเงี้ย กาย
ปล่อยก่อน
กาย
เจ๊เกตไปไหนแล้วอ่ะ
balance ตัวป๊าอยู่ไง
เจ๊กายปล่อยก่อนเดี๋ยวจะเจ็บปล่อยก่อน
ปล่อยก่อนกายถอยออกมา
กำลังไปอยู่เนี่ย
ไปเจ๊ขึ้นไปเล่นน้ำบนฝั่งแล้ว
ไปด้วยอีก
ไปเดินไปเลย ป๊าป๊า กายกรรมเหรอคะ คือ
อะไรเนี่ย
มาม่าแค่ใส่ sound effect ป๊าถึงกับล้มเลยเหรอคะ
มาตื่นป้าตื่นเต้นอย่าเจอมาแซว วันนี้ก็สนุกสนานเพียงพอนะบ๊ายบายดีกว่าค่ะ
บ๊ายบายค่ะเด็กๆขึ้นไปเล่นน้ำตามกันหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยยอมไปหมด สองคนจะโชว์ว่ายเรียกพื้นเหรอ มาเลยเตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย